I was worn like a badge on my last favorite Girl Scout. All the boys are wondering what's
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับเฟน frennicha นะคะ ช่วงนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งช่วงที่ เราต้องมากักตัวกันที่บ้านอีกแล้วนะคะ หลายๆคนก็น่าจะแบบมีปัญหาเหมือนเฟนว่าแบบเราไปถ่ายรูปข้างนอกไม่ได้ แล้วเราจะทำยังไงแบบรูปก็หมดสต็อก ไปไหนก็ไปไม่ได้ไม่มีรูปลง IG วันนี้เห็นว่าเฟนแบบแต่งหน้าแต่งตัว แต่ก็เราไม่ได้ไปไหนกันนะคะทุกคนเราก็จะแบบอยู่ที่บ้านแล้วก็หาทำถ่ายรูปนะ คืออันนี้เฟนก็เห็นแบบในคลิป TikTok คนใน TikTok ก็คือแบบเหมือนเขาก็มีการแบบแชร์เทคนิคการถ่ายภาพ ถ่ายรูปเล่นเองที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาลองทำสิ่งนั้นกันทุกคน แล้วก็วันนี้เฟนก็สั่งแบบพวก prop ต่างๆมาด้วย อันนี้เราก็สั่งเราแบบดอกไม้ปลอมนะคะ มาจากใน Shopee เอามาใช้ในการเป็น prop ถ่ายรูปของเราในวันนี้เนาะ ก็จะมีแบบสีส้ม สีกะปิ สีโทนแบบชมพูอะไรอย่างเงี้ย ก็น่ารักดีทุกคน คือมันแอบมีความแบบเหมือนของจริงมากๆเลย ถ้าเกิดว่า ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบเหมือนของจริงแบบแอบว่าเป็นดอกไม้ของจริงได้เลย แล้วก็อันนี้จะมีดอกที่ชื่อว่าดอกขอดูใน Shopee แบบนะ จำไม่ได้ว่าชื่ออะไร ดอกป๊อปปี้นะคะ อันเนี้ยเห็นแบบคนเขาเอามาแต่งห้อง ใส่แจกันถ่ายรูปแบบสไตล์เกาหลี คือเยอะมากๆ ก็สั่งมาเป็นแนวที่แบบสีพาสเทลพาสเทลแบบนี้เลย แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปถ่ายรูปกันนะคะ วันนี้ขอเพิ่มความมั่นใจแบบใต้วงแขนสักนิดนึงนะคะ ด้วยน้องคนนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือ Vivite Happiness Roll On นะคะ อันนี้เนี่ยเขาจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 สูตรเลยทุกคน
คือสีชมพู Vivite Happiness Glamour Floral ตัวนี้จะช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ได้วงแขนที่เรียบเนียนกระจ่างใสไม่หมองคล้ำ ส่วนสีม่วงนะคะ Vivite Happiness Facial Floral ช่วยฟื้นฟูผิวแล้วก็ลดการระคายเคืองหลังจากการโกนนะคะ แล้วก็ช่วยลดหนังไก่ด้วย ส่วนสีแดงนะคะ Vivite Happiness in Love Firming Floral สูตรนี้จะช่วยให้วงแขนดูเรียบเนียนกระชับ รอยพับใต้วงแขนต่างๆดูจางลง แล้วก็วงแขนเรียบเนียนกระจ่างใสค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะฟิจะขอใช้เป็นตัวสีชมพูตัวนี้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นโรลออนที่มีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ที่จะมาช่วยเหมือนผลัดเซลล์ผิวใต้วงแขนของเราทำให้ผิวใต้วงแขนหรือว่าน้องจักแร้ของเราเนี่ยมีความกระจ่างใสนะคะ มีความเรียบเนียนแล้วก็มีความชุ่มชื้นนะ เวลาเราถ่ายรูปอะไรเงี้ยจะได้แบบโพสแบบมีความมั่นใจโรลออนก็คืออย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะคะ ว่าเขาจะมีคุณสมบัติหลักๆในการช่วยระงับกลิ่นนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนอกจากการระงับกลิ่นแล้วเขายังมีสารสกัดจากดอกไม้สีชมพูถึง 6 ชนิด และด้วยคุณค่าจากดอกไม้ช่วยให้เรามั่นใจแล้วที่พิเศษและโดดเด่นกว่าแบรนด์อื่นๆเลยก็คือ เขาจะมีสารสกัดที่เป็น Essential Oil จากธรรมชาติ 100% สกัดจากส่วนที่หอมที่สุดในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของดอกไม้ทำให้ได้กลิ่นหอมธรรมชาติติดทนตลอดวันเราก็แค่แบบทาลงไปบริเวณน้องจักของเรานะคะแล้วก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ น้องเขาก็จะคือแห้งสนิทเลย แล้ว ก็มีความเบาสบายผิวและที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีพาราเบนนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะทำให้น้องจักของเราเนี่ยดำนะคะ ตัวนี้คือสามารถใช้ได้เลยนะกลิ่นหอมแล้วก็ติดทนมากๆเลย ใครที่มีความกังวลเรื่องแบบกลิ่นกายนะคะ ก็คืออยากให้ไปลองหาซื้อมาใช้กันดูนะคะ จะได้แบบมีความมั่นใจอะหลังจากที่เราเตรียมผิวใต้วงแขนของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปถ่ายรูปนะ ตามคลิปแบบใน TikTok เดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้รูปออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปพร้อมๆกันเลยค่ะ อย่างแรกที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็คือผนังโล่งๆเลยทุกคน เพื่อนๆสามารถเลือกแบบมุมไหนของบ้านก็ได้นะคะ ที่มีความโล่งๆ แล้วก็เราจะเลือกมุมนั้นในการถ่ายนะ ซึ่งมุมเนี้ยเป็นห้องที่แบบแสงแดดมันเข้าพอดี แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องเคลียร์แบบพวกของข้างหลังออกนิดนึง นี่นะคะเราก็จะได้ตากล้องแล้วก็นางแบบ เดี๋ยวเราจะลองมาถ่ายแบบเต็มตัวกันบ้างทุกคนให้มันแบบไกลออกมานิดนึง เราก็จะสามารถแบบโพสท่าใหญ่ได้มากกว่าเดิม อันนี้เราก็จะลองมาแบบเช็ครูปกันทุกคน คืออันนี้มันจะมีรูปบางรูปที่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดเห็นแบบเต็มตัวมันจะมีความแปลก ดังนั้นอีกเทคนิคนึงนะคะ ที่เป็นจะมาแชร์ก็คือให้เพื่อนๆนะกด crop รูปเข้ามานะคะ ซึ่งพอเวลาที่เรากด crop รูปเข้ามา มันจะได้แบบความรูปที่แบบเหมือนสวยขึ้น มีความแบบ portrait มากยิ่งขึ้น อย่างรูปนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ crop เลย มันจะมีความแบบ เอ๊ะ ถือดอกไม้แปลกๆหรือเปล่านะ มีก้านแบบดูไม่แบบธรรมชาติใช่ปะ เราก็ crop ออกไปเว้ย ให้มันเห็นแค่ตัวเรา แล้วก็แขนที่ถือดอกไม้นิดนึง มันก็จะทำให้รูปแบบสวยขึ้น เดี๋ยวเราจะเอาพวกดอกไม้มาลองจัดใส่แจกันนะคะ อันนี้ก็คือแจกันที่เฟนซื้อไว้นะ แทบจะไม่เคยใช้เลยอันนี้คือ ครั้งแรกของการหยิบมาจัดดอกไม้นะ อุ้ยน่ารัก เอาเป็นสีอ่อนๆแล้วกันเนาะ จะได้ดูแบบ มีความคุมโทน ไม่จัดจ้านจนเกินไป อันนี้ดีไหมอันนี้ไม่เข้าก็คือโหวตน้องเขาออก นี่เราก็จะได้แบบเหมือนเป็นรูปขั้น เหมือนเวลาแบบเราไปคาเฟ่ใดๆ เดี๋ยวขอหา prop มาเพิ่มก่อน อันนี้เราก็อาจจะเอาแบบกระเป๋ามาตั้ง โอ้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 ยเกือบหล่น เกือบไปแล้ว อุ้ยนี่น่ารักมาก อันนี้นะคะเราก็จะแบบเล็งมุม เอากล้องมาตั้งไว้ก่อนว่าเราอยากได้มุมประมาณไหน เราก็จะเหลือพื้นที่ตรงประมาณแบบตรงข้างๆตรงนี้ไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ไปนั่งเนาะ
Forever is something that she knows nothing about.
อันนี้เฟนเพิ่งได้โปรเจคเตอร์มาใหม่นะทุกคนเฟนก็เลย กำลังจะลองหาทำดูคือเห็นคนเขาแบบเหมือนเปิดเป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็ไปถ่ายรูปกับตรงโปรเจคเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็กำลังจะกดหาคลิปดูว่ามันพอจะมีอะไรที่เราสามารถถ่ายได้ไหมนะ
이곳의 밤은 원래 항상
ต่อมานะคะ เดี๋ยวเฟนจะลองเอาดอกไม้อันเนี้ยมาตัดออกมา เป็นแบบอันเล็กๆเล็กๆอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามา แปะบนหน้านะ คือจริงๆถ้าเกิดว่าใครหาซื้อดอกไม้สดได้ ก็ได้เลยนะ แต่ว่าเฟนรู้สึกว่าดอกไม้สดมัน หายากแล้วมันก็เหี่ยวเร็วอ่ะ ทุกคน เฟนว่านะ มันแอบไม่รอดนะเนี่ย ทุกคนหลังจากที่เราได้ลองพิจารณาแล้วนะคะ ว่าแปะบนหน้าคือมันไม่รอดว่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะลองแกะอันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาติดผมแทน ฮึบมันดึงออกมาได้ ตอนแรกเมื่อกี้กะว่าจะตัดแต่ก็คือถ้าเกิดตัดก็เสียดายน้องเขาเราก็ดึงออกมา เดี๋ยวเราจะใช้ดอกไม้นะคะ แบบเหมือนถ่ายแบบเป็นโปรยอะไรอย่างนี้ อันนี้อาจจะต้องทำการถ่ายหลายเทคนิดนึง อุ้ยน่ารักอยู่นะ ติดหน้าไม่รอด แต่ว่าติดผมได้อยู่เด้อ เอาวันนี้นะคะเฟนก็มาถ่ายรูปเล่นในช่วงที่แบบกักตัวนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ไอเดีย ใครที่อยู่บ้านเบื่อๆนะ ก็สั่งดอกไม้กดสั่งมาถ่ายรูปได้ตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยนะ ก็คือสนุกมากทุกคน คือปกติแล้วเราก็จะแบบไม่ค่อยมี feel ที่จะมาถ่ายรูปที่บ้าน แต่ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้ที่มันแบบบีบบังคับ รูปก็หมดสต็อกนะคะ ก็เลยต้องถ่ายรูปที่บ้านแบบนี้นะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วเกิดไอเดียอะไรนะคะ ก็ลองถ่ายรูปมานะ ถ้าเกิดถ่ายแล้วเป็นยังไงเนี่ยก็สามารถแท็กมาอวดกันได้นะคะ คลิปนี้ก็คือถ่ายรูปตั้งแต่เช้าจนตอนนี้ เริ่มจะแบบเย็นแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากมีแบบความมั่นใจแล้วก็มีแบบกลิ่นหอมตลอดทั้งวันนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อ Vivite ตัวนี้มาลองกันได้เลยนะคะ เขามีทั้งหมด 3 สูตรเลยนะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ คลิปนี้เฟนก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกแล้วก็ enjoy นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
That's fine.
If you don't need, that's fine. I'll say goodbye anyway. Say what's on your mind right now. 'Cause I'm dying from inside, 'cause I'm crying to you now. Say what's on your mind right now. 'Cause I'm dying from inside, baby. Couple summers ago, in a land of the gold, you knew under the bridge we shared.